มันแยกได้เยอะแยะมากมายเดี๋ยว
ใกล้ๆก็ได้พ่อขา เนี่ย เนี่ยพ่อดูดิต้นขึ้นช่ายนะเนี่ยแผงเนี้ย น่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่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 
เนื้อผักธรรมชาติไม่ต้องไม่ต้องนี่ต้นหอม ต้นหอมเห็นป่ะโหนี่นี่ดูมะม่วง น่ารักมาก ใกล้กว่านั้นก็ได้ค่ะใกล้กว่านั้นก็ได้ นี่อันนี้แตงโมนะคะออกลูกแล้วด้วยนี่นี่แตงโมนี่เห็นเปล่าโอ้ยน่ารักเห็นป่ะเอ้ยไป เนี่ย ดูหอมยักษ์หอมยักษ์ โอ้โหชอบมากเลยดูแปลงผักสวยชอบมากเลยเนี่ยจะทำแบบนี้มั่งชอบมากเลยแบบอยากกินอะไรเดินออกมาเก็บไปทำอ่ะ
กล่องโฟมง่ายๆแล้วก็หรือไม่ก็กระมัง
จ้า เออเนี่ยน่ารักมาก
เขาก็ตามใจเมียนะขายให้
เศษอาหาร
ใส่ใส่กระแคะดินตอนคุกเหรอคะ
เศษอาหารน้ำซาวข้าวหุงใส่รวมกันไปเลยจะไม่เหม็นถ้าใส่น้ำซาวข้าวไปพร้อมกับเศษอาหารแล้ว
ไม่รู้ว่าออกวิดีโอบ้างน่ะ
แล้วเสร็จแล้วเราก็มาหมักกับขี้งัวถ้ามีขี้งัวก็ไม่ถ้าไม่มีขี้งัวก็ไม่ต้องดินที่ซื้อมาน่ะ
อ้าว
ที่คนแฟน
ผสม
โอ้
ถ้าเกิดว่าผสมจนกว่าเรามองไม่เห็นเศษอาหารเป็นชิ้นแล้วก็เอามาปลูกได้
น่ารักมากพ่อดูครับ จ้านี่ดูพี่เขาพูดเนี่ยเห็นไหมโอเคเลยแล้วพริกเพิกทุกอย่าง
หรือจะเอาวันนี้ไป พออันนั้นไปก็ได้เลย
ไม่ไม่ต่อไปมั้ง
เอาเอาไปมันก็ไปนั่งกินได้แล้วก็ไปถ่ายใส่ถังเอา
อะไรล่ะหมายถึงอะไรล่ะคะมานี่ดูเชื่อถือมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่อะไร
อะไรเนี่ย พ่อครับตัวนี้นี่ผ่านอันนี้น่าจะ น่าจะมายงชิดหรือมะปางไม่แน่ใจนะแต่ว่าดูดีดกอยู่นะคะเนี่ย โอ้ตายแล้วไปจับของเขาล่วงแล้ว เขาล่วงอยู่แล้วถ้าเขาเหลืองนะไม่ได้ไปทำล่วงนะนี่ใบมะกรูดหรือเปล่าคะ อ่าตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนี่บ้านเพื่อนกบสวยงามสวยงามเดี๋ยวมาอีกต้องมาอีกต้องมาอีกนะเพื่อนไม่ชวนก็จะร้องมา <laughs> อยากมาชอบมากเลยชอบบรรยากาศชอบทุกอย่างชอบ จริงๆวันนี้เพื่อนกบบอกยังไม่ต้องกลับให้อยู่ก่อนแล้วเดี๋ยวส่งเสบียงมาเดี๋ยวส่งเสื้อผงเสื้อผ้ามาให้ นะโอเคขอบคุณมากเลยเพื่อนกบเพื่อนกบฮัลโหล อ่ะเตรียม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 ขึ้นรถ